ใครที่ไม่อยากดวงซวยในวันหวยออกห้ามทำ3สิ่งนี้ครับ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ครับต้องหยุดและฟังทางนี้ คุณโชคดีมากๆเลยนะครับที่มาดูคลิปนี้ เพราะคลิปนี้จะมีคำตอบและเป็นผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ สิ่งสำคัญครับ คุณต้องฟังให้จบแล้วคุณจะโชคดีแน่นอน นะครับ หลายๆคนครับ ดวงดีมีโชคนะ ในวันเสี่ยงโชค ในวันหวยออก แต่กลับสะดุดติดขัด หรือแม้กระทั่งนะครับ แทนที่จะมีเงินก้อนใหญ่ โชคลาภ ก้อนโตๆเข้ามา แต่กลับ เสียเงินเสียทรัพย์แถมหนี้สินกลับมาหาตัว เรียกว่า ดวงแทนที่จะดีกลับร้ายนะฮะ วันนี้ครับพี่หมอเลยมีเคล็ดลับดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้า งดเว้นการทำ3สิ่งนี้รับรองครับ ดวงคุณจะมีเงินมีโชคไหลมาราบรื่นอย่างแน่นอน นะครับ ใครที่อยากฟังอยากชมแล้ว3ข้อนี้มีอะไรบ้างนะฮะข้อแรกครับ วันเสี่ยงโชคหรือวันหวยออกเนี่ย ห้ามเลยนะครับ ห้ามหน่อยห้ามอารมณ์เสียหงุดหงิด นะครับ จะทำให้คุณเนี่ยครับ ไม่มีโชคนะครับ เพราะฉะนั้นวันนั้นคุณต้องยิ้มแย้มแจ่มใสล่าเริง แต่งตัวให้สวย อย่าแต่งตัวโทรมๆ นะครับ พยายามแต่งตัวให้ดูดีนะครับ มีสีสัน นะครับ รวมถึงห้ามนะครับสาปแช่ง ห้ามด่าใครเป็นอันขาดทำให้คุณเนี่ยครับ มีแต่เรื่องวุ่นวายเข้ามานะครับ นี่คือสิ่งสำคัญ นะและข้อ2ครับ ห้ามเด็ดขาดครับ ห้ามมีใบแจ้งหนี้ บิลค่าน้ำค่าไฟ ตั๋วจำนำอยู่ในกระเป๋าเงินของคุณนะครับก็จะทำให้คุณครับมีแต่หนี้สินเอาออกให้หมดนะ อย่าให้มีเลยนะครับ และก็สิ่งสำคัญครับ กระเป๋าของคุณถ้าเก่าขาดชำรุดทิ้งไปเลยนะครับ ถ้าคุณยังใช้อยู่เนี่ยจะทำให้คุณเงินทองเข้ามาและออกไปเรียกว่ากระเป๋ารั่วนั่นเอง เปลี่ยนกระเป๋าเลยครับ ใช้กระเป๋าใบใหม่จะดีกว่าครับ และข้อที่3ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ วันเสี่ยงโชควันหวยออกครับ อย่าให้ใครมาหยิบยืมเงินเป็นอันขาด จะเป็นการขัดลาภขัดโชคของคุณ นะครับ และที่เน้นย้ำที่สุดเลยนะฮะ อย่าให้ใครมาเลี้ยงหนังเลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าว หรือห้ามไปรับของขวัญและสิ่งของจากใครก็ตามนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปรับแล้วคุณจะได้โชคเป็นของขวัญ แทนที่คุณจะได้โชคลาภ การเสี่ยงโชคก้อนใหญ่ๆเข้ามานั่นเองครับ ใครเผลอและทำไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ และเรามีวิธีการแก้และเสริมดวงด้านโชคลาภครับ ก่อนนอนนะครับ คุณก็ สวดมนต์นะครับ ตั้งจิตสวดมนต์อธิษฐานขอพรนะต้องคาถานี้เลยนะครับ เชื่อผมทำตามผม คุณจะมีโชคใหญ่ ๆ เข้ามาอย่างแน่นอน กันหะเนหะอุเยอะเย อุอะกาสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลิติ ชาลิตินะ ลีตินะชา ติละชาลี เงินไหลมา โชคไหลตาม นะชาลิติ คอมเมนต์ใต้โพสต์มาพิมพ์คำว่ารวยลูกเดียว ขอให้เป็นจริงครับ